ทำอะไร
เปล่าก็ swab
อยู่ๆมึงถ่ายละครกลางละครมึงมาขอสวอปกลางละครเนี่ย
กูเจ็บคอ กูก็เลยรู้สึกไม่สบายตัว
อยู่ๆก็รู้สึกเจ็บคอ
อืม
แต่ตอนเนี้ยพวกกูเนี่ยระแวงกันหมดแล้วนะเนี่ย เครียดกันหมด เครียดกันหมดทุกคนแล้วอยู่ๆมาขอสวอปกลางกอง
ผู้ผู้ผู้จัดร้อง อุ๊ย
โอ้ยนอกโรงแรมอีกแล้ว
โอ้ยมันบอกเจ็บคอตอนเช้าตั้งแต่เช้าแล้วอะ
แต่ swab ไปแล้วเมื่อเช้า swab แล้ว
เฮ้ยอย่าอื้มดิ
เขาบอกเฉพาะเช้าไม่เจอเฉพาะบ่ายเจอก็มี
แล้วเมื่อวานหนู CPR มาน่าจูบมาน่า
เอาพี่บอย PCR มาไม่ใช่เหรอ
กูคือคนแรกเลยที่ไม่รอด
เมื่อเมื่อเมื่อวานกูก็ CPR แล้ว เอ้ยไม่ใช่ PCR แล้ว
PCR เมื่อวานนี่
เมื่อวานกู PCR แล้วหลังจาก
PCR หรือ ATK
PCR
เหรอ
ผลออกมาก็ non detected
ก็ไม่เป็นไรหรอกเขาแค่อาจจะแค่ฝุ่นลงคออะไรแหละคิดมากไม่ได้
อืม มึงจะถ่ายคลิปทำไมเนี่ย
เอาไว้แฉที่หลัง
เราก็คือจะเป็นพยานร่วมกัน
สองโลนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะยี่สิบ
ยี่สิบสาม
สาม นะคะ
นิ้วน่ารักนะแต่งตัวอย่างเงี้ยผอมลงเงี้ยทำอีกนะมีสามโลใช่ไหมลงอีกสักสามโล
พี่บอยสองนะคะหนูเขียน นี่ลงไปหน่อยหนึ่งแล้ว
สวยเลย ลงมาสามโล
พี่ปุยเอาลึกๆเลยให้ถึงก้านสมองเลย
ลึกแล้ว
เออ
ลึกมากแล้วค่ะถึงการส่งออก
ไม่ เห็น
สามโล
เออ
รู้สึกก็เห็นนิ้วพูดนะเอ๊ะนิ้วผอมลง
เอาละ
ไม่ลุกไม่
นอนนั่งเดียว
นี่เลยเริ่มกลับใส่ตัวเดิมแล้ว
ใจเสียแล้ว
ใจไม่ดี
ไม่นะ
อยู่ๆก็มีน้ำมูก
ก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับตัวเดิมๆนะ
แต่แต่มันยิ่งเจ๋งยิ่งแต่งยิ่งน่ารักดูดูไม่แน่นอ่ะก่อนนั้นนี้แน่นมากเลยนะ
และโอมิครอนมันไม่เจอปะ
กักหมด
เพราะพี่บอยเจ็บคอหนูเจ็บคอเลยเนี่ย
อ่าดูอึดอัดดู
เออ
หนูไม่เห็น
อย่ามาอุปโลก
อย่าอุปทาน
อ้วนอ้วนขึ้น
ภาษา
อุปโลก
อุปทาน
เอออุปทานหมู่
อุปโลก
อุปทานหมู่
เจ็บคอไปด้วยเลย ไม่ไม่เราดู
เอาแล้วหนึ่งดึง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 
สาวตื่นเต้น คือดีพี่กอง